มาหลายวัน ใจยังตั้งอยากลำสู่ ไปลำใส เท้าก็อยากมีหมู่ ขอเป็นพี่และน้องขอกินข้าวเป็นหอมผ้า อยากไปลานแม่ป้าเที่ยวไปหามาแว อยากขอเป็น ลูกสายแม่ อยากขอเป็น ลูกสายพ่อ หามาลำเถอะนาพอได้ผักเสา โอ้ยคิดเห็นเด้คิดเห็นคำเคยเว้า อย่าลืมกันเด้อเฮา ยามแฟนเบาใจสดชื่น ในศาสตร์นี้สิบ่ลืมสิขอเก็บระลึกไว้ พระคุณทานสิบ่ลืม เอ้ยพระคุณ ล้น เป็นสังวาสของอาจารย์ขวัญชัยมาแสงครับจากทีมงานระเบียบวาทศิลป์ถ้าหากว่าน้องลุงเยาวชนรุ่นหลังนะครับอยากเรียนลองแนะนำการยินดีเด้อนะครับผมยินดีครับผมเอา
เสียงเขาไปอยู่น้ำเสียงมา
บริวารไปอยู่น้ำ ครับถ้าอยากได้สำเนียงน้ำสนอสำเนียงชัยภูมิ
แม่นบ่บ่แม่นลองไว้เอา
ฟังจากน้องแต้วสุกัญญาครับผู้บริหารจากหมอลำเสียงเกียวไฟแดงครับผม
ค่ะ ขออนุญาตพ่อครูแม่ครูสุภูสุคนค่ะ
สาวเสียงแจ๋วมาถึงแล้วพวกน้องพี่พากันแซว ฟังเสียงแจ๋วแล้วใจเสื่อน บ่แม่นไผไทยอื่นสุกัญญาพวกเขาแฟนเคยเว้าว่ามักลาย ขอบคุณเด้อน้องอายติดตามต่อบ่ได้ป่า ความเมตตาปานีหักห่วงหาบ่ลา ลาง เจ้าสุกัญญา นี่ก็ยังสรรสร้างทำผลงานให้แฟน มวน บอนในผิดหรือบอกควรติชมมาได้ทุกเมื่อศรัทธาเอื้อได้ซอยหนุน นี่นา ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตบอกเอาเด้อนะครับกล่าวสวัสดีนะครับผม พี่ๆน้องๆเอื้อยอายพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวหมอลำคณะใจเกินร้อยพี่บอยศิริชัยสุขุมสุคนนะครับสวัสดีแม่แตงครับสวัสดีอาจารย์สายฝนสวัสดีครูอาจารย์ทุกท่านพร้อมนะครับผมครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับดีอกดีใจนะครับที่ได้มาร่วมพิธีไหว้ครูของหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมปีที่แล้วก็ได้มาเอผ้าปีก้อนก็ได้มานะครับพาลูกสาวมาพร้อมนะครับแต่ว่าปีนี้น้องอายก็อยากมาอยู่แต่ว่าติดงานนะครับภารกิจทาง จังหวัดจังหวัดยังกูจำไม่ได้นะครับไปกับบอสลูกนะครับสกุณาพรแบนนะครับ
ปีปีที่เราเอาลูกสาวมาบ่ครับ
แมนครับ
ปีหน้าเอาเมียมาได้หล่ะ
โอ้ยเนาะ หามันได้สักก้อนเนี่ย
ได้ยินข่าวแว่วๆอยู่เด้ อีหลีไอ้ซ่อมมึงอยู่แต่ว่าบ่เว้า
ผมมีดอกผมมีดอกครับเอาขอบอกน้ำน้องๆนะครับทุกคนนะครับผม ส่งกำลังใจทุกคนได้นะครับเพราะว่าสิเป็น